โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ แล้วปีใหม่ก็มา
มาเพิ่มชีวิตชีวา
พอแล้ว
ทุกปี
เอ๊
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราในรายการบายซ่า
บ่ายซ่าฮาเฮ
ครับผมโรเบิร์ตดอกมะดันนะครับพบกันเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆอย่างนี้ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีจ้า
ครับผม แล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะครับเสียติ่มซำครับ อย่าลืมนะครับ พบกับพวกเราได้ 3 ช่องทาง
ฮะ
1. พอใจชาแนล
และ
2. เบาใจทีวี
น่ะ
3
บางคนชมออนไลน์
กด search ไปเลยครับ www.pojaichannel.com
นี่ .com
<laughs> หาจนตกเก้าอี้ดังโครม
หากันเป็นประจำนะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ก็บอกซ้ำย้ำเตือนกันนิดนึงสำหรับทุกท่านที่ห่วงใยสุขภาพ เครื่องดื่มเจนี่ฟู้ด
ทำไงครับ
อ่ะก็โทรสั่งโดยตรงกับทีมงานของหยองลูกหยีนะเพราะบางทีช่วงนี้มีของปลอม
ใช่
ของดีต้องมีการเลียนแบบ
ถูกต้องแล้วครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นสั่งโดยตรงกับทีมงานของหยองลูกหยีนะที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับผม
0800224545 คุณหยองลูกหยีก็จะขับรถ10 ล้อไปส่งเลย เพราะตอนนี้คนสั่งกันเยอะ
ครับผมเยอะมาก
อ่ะแล้วก็บอกข่าวกันนิดนึงนะฮะสำหรับแฟนคลับของคุณเชษฐ์เชิญยิ้มนะวันจันทร์ที่ 14 นี้ก็จะมีการชาปนกิจศพของคุณแม่ของคุณเชษฐ์
ครับผม
ก็ที่วัดบ้านลาดนะฮะตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วโคราชบ้านเองนี่ละ
ครับผม ครับผม
ครับผมไม่เสียเวลาบ่ายแก่ๆอย่างนี้เราไปหาเรียกน้ำย่อยกันก่อน
ครับ
ในช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
แท็กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แจ็คแรกวันนี้
มีอะไรครับ
อยากถามว่าคุณมีคุณสมบัติไหม
คุณสมบัติเหรอผมเนี่ยคุณสมบัติไม่ค่อยมีครับ
อ้าวแล้วมีอะไร
ถ้าเกิดสมบัติอะผมมีเพียบ
อ๋อมีสมบัติเพียบนี่ร่ำรวยสมบัติทรัพย์สินเงินทอง
ไม่ใช่ครับรูปของคุณอาสมบัติเนี่ยเพียบเต็มบ้านไปหมดเลยครับ
ไม่มีมิตรชัยบัญชาเลย
ไม่มีเลยครับ <laughs> เอา
<laughs> ตลกจริงเลย เดี๋ยวก็ถีบตกไปนู่น
<laughs>
<laughs> แจ็คแรกไปดูครับก็ถามว่ามีคุณสมบัติไหมจ๊ะ
ยังไงอ่ะ
<laughs> ไปดูดิ
นี่คุณกระต่าย
ครับผม
พูดถึงคนเราเนี่ยนะยิ่งสังคมไทยเนี่ยนะคนมีชื่อเสียงกับคนรวยเนี่ยนะอยู่เมืองไทยสบายนะ
อืมใช่ครับใช่
ยิ่งแต่คนรวยเนี่ยรวยต้องมีความสุขนะ
ก็มีความสุขทุกคนคนไหนรวยมีเงินก็มีความสุข
อ้าวบางคนนี่รวยแล้วไม่มีความสุขนะอย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
อืม
อายุประมาณ30กว่า
โอ้รวยแล้วเหรอ
รวยเนี่ยมีเงิน300-400 ล้านแต่เสียดายผัวตายไง
วาย
ทิ้งมรดกไว้ให้300-400
เออ
ล้านรวยไหมล่ะ
โหรวยใช่
รวยแต่นี่อยู่ไปนานๆไงเหงาเปล่าเปลี่ยวเอกา
อืม
อยากจะหาใครสักคนหนึ่งมาคอยดามใจมาอยู่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือนแต่ก็จะหาผู้ชายแต่ก็กลัวผู้ชายเนี่ยจะมาหลอกเพราะตัวเองรวยมาก
อืมแล้วทำไง ใช่เยอะมากเลยตอนนี้
ใช่ไหมฮะก็เลยลงหนังสือพิมพ์ประกาศหาผู้ชายดีเนี่ยที่มีคุณสมบัติ3ประการด้วยกัน
อืม สามประการ
ครับ
อะไรบ้างฮะ
1คือถ้าได้เธอแล้วเนี่ยจะไม่ตบตีเธอ
โอ้
2ได้เธอแล้วเนี่ยจะไม่เดินหนีจากเธอ
จะไม่เดินหนีจากเธอไป
ใช่
อืม
และ3นี่สำคัญมากเลย
อะไรฮะ
ต้องเก่งเรื่องเซ็กบนเตียง
โอ้โห เรื่องสำคัญนะเรื่องนี้นะเออ
ลงข่าวไปได้ไม่เกินอาทิตย์
ทำไมฮะ
ตื่นเช้าขึ้นมามีเสียงเคาะประตู เสียงดังแบบ เคาะประตูดังมาก
เพราะเรียกเขาเลยเออเออเออ
ใช่ผู้หญิงคนนี้ก็เปิดประตูไปเห็นผู้ชายอยู่หน้าประตูผู้ชายบอกว่า
อืม
สวัสดีครับคุณผู้หญิงผมนี่นะครับมีคุณสมบัติ3ประการที่คุณผู้หญิงเนี่ยลงในหนังสือพิมพ์ ข้อ 1ได้คุณแล้วผมจะไม่ตบตีคุณเพราะผมตบตีคุณไม่ได้ผมแขนด้วนสองข้าง
ข้อหนึ่ง อืม แขนด้วนเลยเหรอไม่มีเลยเหรอ
แน่นอนตบตีไม่ได้
<laughs> เออเป็นไปได้
และข้อ2เมื่อได้คุณแล้วผมจะไม่เดินหนีจากเพราะผมขาด้วนสองข้าง
อุ้ย แขนด้วนนะขาด้วนด้วย
ขาด้วนสองข้างด้วย
อ๋อ
และข้อ3ต้องเก่งเรื่องเซ็กบนเตียง
เออเนี่ยสำคัญมากเลย
แล้วคุณคิดดูผมเอาอะไรเคาะประตู
เพราะไม่ถึงไงมันแขน
ไม่ ถึงเอาอะไรเคาะเอ้ยไม่ต้องห่วงนี่ตีวายจุกหลุดนะบอกแค่นี้
โอ้โห โอ้
โอ้ยผู้ชายแบบนี้ก็มีด้วย
อ้าว
แขนไม่มีขาไม่มีเอาอะไรเคาะประตูนะ
ผมชอบนะคุณพี่กระจอกผมชอบมากเลย
กระรอก
เออนั่นแหละ
ก็บอกเลยนี่แค่แก๊กแรกนะเนี่ย
มาดูแก๊กของผมดีกว่าครับ
ของคุณมีอะไรอ่ะ
อ้าวพี่ชอบหรือเปล่าคนพูดตรงๆเนี่ย
คนพูดตรงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบ แต่มีบางคนที่เขาไม่ชอบคนที่พูดตรง
ใครอ่ะ
ผู้หญิงไงเราไปทักเขาว่าน้องไม่เจอกันนานอ้วนขึ้นเยอะนะเขาจะโกรธ
แล้วทำไงครับ
เราก็ต้องพูดอ้อมๆไปว่าน้องไม่เจอกันนานผอมลงไปเยอะเลยกระหล่องกองเลยไม่มีจะกินมั้งยายบ้าเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ฮะ
นี่แก๊กของผมเป็นคนพูดตรง
อ๋อเป็นคนพูดตรงอยากดูแล้ว
อ่ะไปดูกันเลยครับ
ครับผม
ทานกาแฟกาแฟ
กาแฟ
ทานกาแฟเนี่ย
น่านิดหน่อยได้มากๆไม่ดี
ทำไมอ่ะ
อ้าวกินมากๆแล้วมันตาแข็ง
อ๋อนอนไม่หลับ
ยายชอบซื้อให้ตากิน
จะคุยอะไรก็คุย พูดถึงไอ้เรื่องบาปบุญเนี่ยนะมันมีจริงนะ
ทำไม
ใช่ไหมมีผู้หญิงอยู่3คนนะเบิร์ดนะผู้หญิง3คนจะโตมาด้วยกันเลย
อ่ะฮะ อ่าฮะ
เป็นเด็กโตมาด้วยกัน
อืม
เรียนก็เรียนอยู่ห้องเดียวกัน
น่ะ
แต่งงานก็แต่งพร้อมกัน
โอ้
พอถึงคราวตายควายชีวาวาส
ไม่ใช่ลิเก
น่ะก็มาตายพร้อมกัน
อ๋อเหรอ
แต่นี่พอตายพร้อมกันเสร็จเนี่ยก็ต้อง ไปเข้าเฝ้าต่อหน้าพญายม
อ๋อ
พญายมก็จะดูว่าใครทำดีใครทำชั่วเปิดบัญชีหนังไก่
หนังหมู
บัญชีหนังหมา
เออ
ใช่ไหมฮะดูบาปบุญใครทำดีก็ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วก็ลงนรก
น่ะ
แต่ว่าผู้หญิง3คนในพญายมก็บอกว่า เจ้าจะตกนรกหรือจะขึ้นสวรรค์เนี่ยอยู่กับคำถามเราถ้าตอบคำถามเราถูกใจนะเราก็จะให้ขึ้นสวรรค์ถ้าตอบไม่ถูกใจเราให้เจ้าลงนรก
อ๋อ
คำถามมีอยู่ว่า เจ้าจงบอกสถานภาพของเจ้าทั้ง3คนว่าก่อนแต่งงานและหลังแต่งงานเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อ
เจ้าคนแรกตอบมาผู้หญิงคนแรกก็ตอบว่า ดิฉันนะก่อนแต่งงานน่ะดิฉันจะเป็นสาวบริสุทธิ์
อ๋อ
และหลังจากแต่งงานน่ะดิฉันก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะเจ้าค่ะ
ยังไม่มีอะไรเกิดสามีเลย
ยังไม่มีอะไรเลย นี่ไงพญายมก็บอกว่าเจ้าเป็นผู้หญิงที่รักนวลสงวนนวล
ฮะ รักนวลสงวนตัว
รักนวลสงวน
เข้ากับแกนี่เหนื่อยวะ
<laughs> รักนวลสงวนตัวเพราะฉะนั้น เจ้าเอากุญแจไขขึ้นสวรรค์ไปเลย
อ๋อบริสุทธิ์ก็ขึ้นสวรรค์เลย
ไขกุญแจเปิดประตูขึ้นสวรรค์ไปเลย
น่ะ
และเจ้าคนที่สองล่ะเจ้าเป็นยังไงเขาบอกว่าก่อนแต่งงานดิฉันจะเป็นสาวบริสุทธิ์แต่หลังแต่งงานฉันเสียตัวให้กับสามีของดิฉัน
อ๋อ
พญายมโมโหเลย
ว่ะ
เจ้าทำไมไม่รักษาความบริสุทธิ์
นั่น
เจ้าเห็นแก่ชายรูปหล่อแค่เขาว่าขอแต่งงานเจ้าก็เสียตัวให้เขาแล้ว
นั่น
เจ้าเอากุญแจไขเปิดประตูนรกลงไปเลย
โอ้โห
ตกนรกไปเลย
ว้าย
มาถึงคนที่สามและเจ้าละคนที่สามเป็นไงพญายมบอกคนที่สามบอกดิฉันน่ะ เสียตัวตั้งแต่ก่อนแต่งงาน
โอ้
และก็หลังแต่งงาน
โอ้
ดิฉันไม่เคยรักษาความบริสุทธิ์ไว้ได้เลยเจอผู้ชายคนไหนฉันก็มีเซ็กกับเขาไปทั่ว
โอ้ โอ้
แล้วก็ทุกสถานที่ทุกเวลาฉันมีเซ็กกันตลอดพญายมได้ยินอย่างนั้น โมโหแล้วบอกว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงดีมากเพราะฉะนั้นเจ้าเอากุญแจห้องข้าไปไปรอข้าในห้องเดี๋ยวข้าตามเจ้าไป
พญายมด้วย แหมบางทีเราก็ต้องรักนวลสงวนตัว
ครับ
ครับผมอ่ะเราไปหากันพอแล้วตอนนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่หนึ่ง
ทำไมอ่ะ ไปดีกว่าครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ซ่าฮาเฮ ไปครับไปเดี๋ยวไปกินก่อน
ดีดีดี
อ้าว
สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ม่วนอีหลีแท้นะ
<laughs> พอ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 
โอ้ยม่วนหลายครับ
พอแล้วโอ้ กลับมาพบกับพวกเราในช่วงที่สองในช่วงของแจกซ่าฮาเฮ
แจกซ่าฮา เฮ
ครับผมเราแจกกันเป็นประจำประจำทุกวันนะครับผมก่อนจะแจกซ่าฮาเฮเราไปฟังกติกาการเล่นเกมกับพวกเราก่อนครับ
ครับผม
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม FC เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
ครับผมเมื่อทราบกฎกติกามารยาทกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็โทรมาได้เลยนะครับผม 02 692 2818-9 แต่ขอสงวนลิขสิทธิ์สำหรับท่านที่ได้ของรางวัลไปแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ
ทำไงอ่ะ
ให้คนใหม่ๆบ้างนะครับครับเชิญครับโทรกันมาได้เลยนะฮะเรารอคุณอยู่ครับมาแล้วจ้าสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาพสตรีชื่อคุณอะไรครับ
อมรวันค่ะ
คุณ อมรวันนะฮะ
ค่ะ
โทรจากจังหวัดอะไรครับผม
นครปฐมค่ะ
นครปฐมนะครับที่นั่นโอ้ยเขาว่าลูกชิ้นอร่อย
อ่ะยิงลูกชิ้นหมูนะ
จ้ะชมทางช่องไหนอยู่ครับ
พอใจค่ะ
พอใจสัญญาณชัดเจนดีนะครับ
ชัดเจนค่ะ
โอเคครับผมงั้นเราเริ่มเล่นเกมกันเลยครับผมอ่ะแผ่นป้ายแรกครับผมเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กนะครับแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
ครับ
ใหญ่ค่ะ
อ่ะงั้นขอให้ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
ใหญ่ ขอให้ใหญ่นะครับปั๊บ
ขอให้ใหญ่นะครับ
โอ้โห
อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับผม
เจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ครับผม
ใหญ่ใหญ่ค่ะ
อ่ะใหญ่งั้นขอให้ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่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 
ขอให้ใหญ่ใหญ่
โอ้ยเอาแล้ว
โอ้โหเพียงท่านแรกเท่านั้นก็ได้เปิดป้ายรับของรางวัลนะครับ
ครับ
มีทั้งหมด5แผ่นป้ายครับมีเจนี่ฟู้ด1เจนี่ฟู้ด2เจนี่ฟู้ด3เจนี่ฟู้ด4เจนี่ฟู้ด5เลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ห้าค่ะ
แผ่นป้าย5นะแผ่นป้ายที่5เป็นเจนี่ฟู้ดนี่
ปั๊บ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 
อะไรครับได้รับ
โอ้
ว้าว
ย
แม่เจ้า
อะไรอ่ะ
2,000 บาทครับผม
เปิดเจอท่านนายพล
นายพลคนขอนแก่นนะ 2,000 บาทบอกแล้วโทรเข้ามาก็ยิ่งได้ของรางวัลอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวทีมงานติดต่อไปนะฮะท่านต่อไปสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพบุรุษชื่อคุณอะไรครับ
เจริญครับ พุทธมณฑลสายิสี่
คุณเจร ญนะจ๊ะโทรจากไหนนะ
พุทธมณฑลสายสี่ครับ
อ๋อใกล้ๆนี่เองนะชมทางช่องไหนอยู่ครับ
พอใจครับ
พอใจนะครับคุณเจริญสัญญาณชัดดีนะครับ
ครับผม
อ่ะเริ่มเล่นเกมกันเลยครับแผ่นป้ายแรกครับผมเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ครับ ครับ
แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับคุณเจริญ
เล็กครับ
อ่ะขอให้เล็กนะฮะกล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กอีกแล้วโห้
เล็ก ขอให้เล็ก ปั๊บ โอ ยเอาแล้วครับ
ย คุณเจริญจ๋าอีกหนึ่งแผ่นป้ายครับเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก
ครับ เล็ก
ใหญ่ครับ
อ่ะขอให้ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอให้ใหญ่ ขอให้ใหญ่โอ้โห
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับผมคุณเจริญเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่ได้นะฮะ เรารอท่านอยู่นะครับผมถ้าสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดก็ 0800224545 กับทีมงานหยองลูกหยีนะฮะแต่ถ้าเล่นเกมกับพวกเราก็นี่แหละครับหมายเลขที่โชว์อยู่หน้าจอทีวีนี่ละ
ครับ
โทรเข้ามาเลยหวัดดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
วิเชียรครับ
คุณวิเชียรนะจังหวัดอะไรครับผม
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับจากชลบุรีชมทางช่องไหนนะครับ
พอใจครับ
โอเคงั้นเริ่มเล่นเกมกันเลยครับแผ่นป้ายแรกก็เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับผม และแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
เล็กครับ
อ่ะ
เล็กหอยเล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โห
ปั๊บ
น่าเสียดายจริงๆนะครับผมไม่เป็นไรฮะวันจันทร์ยังมีเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่แหมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้วเราสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ได้รางวัลไปในสัปดาห์นี้แล้วเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะสายต่อไปเชิญได้เลยนะครับผม 02 692 2818 ถึง 9 นะครับผมสำหรับหมายเลขของท่านที่จะเล่นเกมสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนปิดเสียงทีวีนิดนึงครับฟังจากโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
สุดใจค่ะ
อ๋อคุณสุดใจนะฮะโทร
สุดใจ
ค่ะ
จากจังหวัดไหนครับ
พังงาค่ะ
พังงานั้นคนตายเอาเล่น
ตาย
คนใต้ค่ะ
เกมเลย
คนใต้
เล่นเกมเลยเล่นเกมเลยอ้าวแผ่นป้ายแรกครับผมเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับผม
ค่ะ
และแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
ค่ะ กล่องใหญ่ค่ะ
อ้าวขอให้ใหญ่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 ครับผ้ม
ต้องใหญ่ โอ ย
อ่ะอีกหนึ่งแผ่นป้ายเท่านั้นครับจะได้รับของรางวัลแล้ว
ครับผม
เชิญครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่เชิญครับไวหน่อยครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
อ้าวขอให้ใหญ่
ต้องใหญ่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 
ใหญ่ไหมโอ้โห
โอ้โห
เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กนะเสียใจด้วยไม่เป็นไรวันจันทร์โทรมาใหม่อ่ะสายนี้มาแล้วสวัสดีครับ
ครับ
โหค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
คุณปริชาติค่ะ
คุณปริชาติโทรจากจังหวัดไหนครับ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะฮะไม่เสียเวลาเราเล่นเกมกันเลยคุณปริชาติแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ค่ะ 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 สมุทรปราการค่ะ
และแผ่นต่อไปครับ เจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือกล่องเล็กครับปิดเสียงทีวีด้วยครับฟังจากโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหม
กล่องเล็กค่ะ
อ๋อ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้เล็กนะครับ
โอเคขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กอ่ะ
กล่องเล็กค่ะ
โอ
เล็ก
้
กล่องเล็กค่ะ
ย
โอเคครับเอาแผ่นป้ายต่อไปครับ คุณปริชาติครับ
กล่องเล็กค่ะ กล่องเล็ก
เล็กแล้วครับอันนี้กล่องเล็กและกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายสุดท้าย
ค่ะ กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่
อ้าวขอให้ใหญ่นะครับคุณปริชาตินะ
ขอให้ใหญ่นะครับ โอ
เอ้า
้ ย
น่าเสียดายนะครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ครับผมเรียบร้อยไปแล้วคุณปริชาติจ๋านะฮะเวลาโทรรบกวนนะครับผมท่านผู้ชมนะปิดเสียงทีวีด้วย
ครับ ครับ
ฟังจากโทรศัพท์เท่านั้นนะฮะ
ครับผม
อ่ะและโทรเข้ามากันได้เรื่อยๆนะฮะนะวางสายโทรศัพท์ให้สนิทด้วยสายต่อไปจะได้ติดต่อพวกเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเชิญครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
มงคลครับ
คุณอะไรนะ
มงคลครับ
มงคลนะแหมชื่อเพราะมากจากจังหวัดไหนครับคุณมงคล
มงคล
โคราชครับ
อ๋อคนโคราชเนี่ยเล่นเกมกันเลยคนโคราชนะพี่นายเอ้ยอ้าวแผ่นป้ายแรก
ครับ
เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่นะครับแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กครับ
อ้าวขอให้เล็กนะครับ
ขอให้เล็กปั๊บปั๊บปั๊บ
ขอให้เล็กเล็กครับผม้
โอ ย
เอาล่ะครับคุณมงคลอีกหนึ่งแผ่นป้ายครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็ก
อ้าวขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กและก็เล็กจ้ริงๆครับผม
โอ ย ครับ
อ่ะยังมีอีก4แผ่นป้ายรางวัลนะครับมีเจนี่ฟูด1เจนี่ฟูด2เจนี่ฟูด3เจนี่ฟูด4เลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ครับ ครับ
เบอร์3ครับ
อ้าวแผ่นป้ายที่ 3คุณจะได้รับไปนั้นก็คือ
เบอร์ 3 อ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
นายพลนายพันวันนี้มากันครบ ครับผมเปิดเจอนะฮะนายพันก็รับไปเลย
ครับ
1,000 บาทนะยินดีกับคุณมงคลด้วยนะครับอ่ะเราแจกกันไปพอแล้วเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
1,000 บาท ซ่าฮา เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
โอ้พอแล้ว
กำลังมันเลยเปลี่ยนเพลงก็ไม่บอก
ชอบจริงไงเพลงเกาหลีนี่แต่เมียผมเกาแรงไปหน้ากันเลยเละ
ประเทศเกาหลี
ครับผมกลับมาพบกับเรากันต่อในช่วงแจกซ่าฮาเฮ
แจกซ่าฮา เฮ
ครับผมยังโทรกันเข้ามาได้ยังมีของรางวัลอยู่นะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดคุณอะไรครับ
อารยานครปฐมค่ะ
คุณอารยานครปฐมอีกแล้วเพิ่งได้รางวัลไปเนี่ย
ใช่
อ่าฮะ
เฮ้ยยังค่ะพี่น้องไม่ได้เล่นตั้ง2 อาทิตย์แล้วค่ะโทรไม่ติด
อ๋อบอกว่าจังหวัดเดียวกันได้โอเคครับเล่นเกมกันเลยครับผมอ้าวแผ่น
อ๋อ เออ
ค่ะ
ป้ายแรกนะครับผมแผ่นป้ายแรกเนี่ยเจนี่ฟูดกล่องเล็กแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
ฮะ อ่า
ทองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่นะ
อ้าวขอให้ใหญ่นะครับคุณอาริยา
แป๊ว
อ้าว แม่น่าเสียดายไม่เป็นไรนะฮะคุณอาริยาเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่ครับผมขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับผมหมายเลขก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะฮะโทรมาได้เลยรางวัลเรายังมี นะครับผมก็ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะคนที่ได้ของรางวัลสัปดาห์นี้ไปแล้วเท่านั้น
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับผมคุณอะไรครับ
อภิสิทธิ์ครับ
อ้าวคุณอภิสิทธิ์นะฮะครับโทรจากจังหวัดไหนครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะครับผมอ่ะเริ่มเล่นเกมกันเลยครับผมอ่ะแผ่นป้ายแรกครับคุณอภิสิทธิ์ครับ
อืม
เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
ครับ
เล็กครับ
อ้าวขอให้เล็กนะครับคุณอภิสิทธิ์ครับป้าโห
เล็ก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  โอ้โห
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่นะครับขอบคุณด้วยนะครับคุณอภิสิทธิ์นะฮะ ขอบคุณครับผมสายต่อไปนะยังพอมีเวลาอยู่นะฮะเราอยากจะแจกนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะคะ02692อ้าวมาพอดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
พรทิพย์ค่ะ
อ๋อคุณพรทิพย์นะโทรจากจังหวัดไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาบ้านเดียวกับผมเลย
อยุธยา อ๋อ
เล่นเกมกันเลยนะครับคุณพรทิพย์
ครับ
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับผม
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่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 
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
โอ้ย
อีกหนึ่งแผ่นป้ายครับคุณพรทิพย์ครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
ครับ กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
ขอให้เล็กขอให้เล็กนะครับขอให้เล็กและก็โอ้โห
หอยเล็กหอยเล็กปั๊บ โอ้โห
น่าเสียดายนะไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่ขอบคุณนะครับคุณพรทิพย์นะครับขอบคุณสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับผม
บุญทันค่ะ
อ๋อคุณบุญธรรมนะโทรจากจังหวัดไหนครับ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนะจ๊ะลพบุรีเล่นเกมกันเลยจ้าแผ่นป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก
ครับ
แผ่นป้ายต่อไปครับคุณบุญธรรมเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
เจนี่พูดกล่องใหญ่ค่ะ
อ้าวขอให้ใหญ่
หอยใหญ่นะครับปั๊บ
ขอให้ใหญ่โอ้ น่าเสียดายนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่ขอบคุณคุณบุญธรรมนะสายต่อไปสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
พิทยาครับ
อ๋อคุณอะไรนะฮะ
พิทยา
พิทยาโทรจากจังหวัดไหนครับ
เพชรบุรีครับ
โทรจากไหนนะ
เพช
เพชรอ๋อคนเพชรบุรีนี่หม้อแกง
รบุรี
อ๋อ
อร่อยมากเล่นเกมกันเลยแผ่นป้ายแรกครับคุณพิทยานี่ครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กครับ
ครับ ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
ขอให้ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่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 
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อ้าว ป้าม
ครับเอาล่ะแผ่นป้ายต่อไปครับเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หรือเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กขอให้เล็กเชิญครับ
เล็ก
เล็ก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 
เชิญครับเชิญครับ เล็กจริงๆครับผม
โอ้โห
อ่ะ แผ่นป้ายรางวัลทั้งหมดมี3แผ่นป้ายรางวัลมีเจนี่ฟู้ด1เจนี่ฟู้ด2และเจนี่ฟู้ด4เลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
หนึ่งหนึ่งครับ
เลือกแผ่นป้ายที่1นะครับสิ่งที่คุณจะได้รับไปก็คือ
หนึ่ง
ป๊าบ
โอ้โห
เป็นกาแฟผงนาโนนะครับยินดีด้วยกับท่านที่ได้รับรางวัลไปในวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเฉลยป้ายที่เหลือนะฮะ
ครับ ครับ
เจนี่ฟู้ด2ก็เป็นนี่ แหมเสื้อที่ระลึกจากเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม
ครับ
และแผ่นป้ายที่4ก็เป็นปรึ๊บเนี่ยโอ้โห
เป็น โอ้ย
เจนี่ฟู้ดนะฮะราคา 2,200 บาทนะครับ ยินดีด้วยกับท่านที่รับรางวัลไปวันนี้นะฮะเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าจนถึงวันศุกร์เลย
ครับ ครับ
กับรายการดีๆอย่างนี้ก็คือบ่ายซ่าฮาเฮ
ซ่าฮาเฮ
ขอบคุณเจนี่ฟูดนะครับเจอกันใหม่ในวันจันทร์ครับผมสวัสดีครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.